ครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่าน ชาวสวนมะพร้าว ภาคอีสานแล้วก็ชาวสวนมะพร้าวทั่วประเทศ ในโลกเนาะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวสวนโคกหนองนาโมเดลแล้วก็เกษตรสร้างรายได้เนาะ เกษตรสร้างอาชีพแล้วก็ เกษตร ผสมผสานสร้างแหล่งอาหารครัวเรือนเนาะสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมพี่น้อง วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะ ตั้งแต่คอย ประคบประหงมเริ่มต้นตั้งแต่มกราปีที่แล้วเนาะเริ่มเจาะบ่อบาดาล แล้วก็มาลงต้นมะพร้าวเมื่อเดือนปลายเดือนมีนา 2564 มาถึงณปัจจุบันนี่ ดูแลมาได้ต้นไม้นี่9 เดือนแล้ว 9 เดือนกว่าๆ แล้วก็ เริ่มทำสวนมา ได้1 ปีเนาะเต็มๆพี่น้อง ก็ภาพออกมาก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็สร้าง เลียนแบบให้กลมกลืนเป็นลักษณะเหมือนธรรมชาติมันสร้างสรรค์ของมันเองเนาะผมจะไม่จัดเป็นแนวเป็นแถว จะปลูกตรงไหน คิดว่าเป็นช่องว่าง คิดว่าจะลงต้นไม้แบบไหนได้เนาะผมจะจัดลักษณะปลูกเป็นกลุ่ม เป็นย่อมๆให้ไม้อยู่ไม่โดดเดี่ยว ไม่ได้ยืนโดเดเนาะ เช่นกลุ่มนี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะกลุ่มนั้นก็เป็นอย่างนั้นคือจะสร้างเป็นกลุ่มกลุ่มนั้นจะประกอบไปด้วยต้นกล้วย มะเขือพริกเนาะแล้วมีต้นกระเจี๊ยบแดง เนาะ ก็ปลูกกลุ่มนี้ก็จะมีกล้วยมะละกอแล้วก็มี อะไรอีกล่ะ ฝรั่ง คือจะสร้างเป็นกลุ่มเพราะต้นไม้มันก็ อาศัยพรรคพวกหรือกลุ่มเพื่อจะเป็นการแข่งขัน ซึ่งกันและกันเนาะ จะทำให้ต้นไม้มีความแข็งแรงเนาะผมก็สร้างแรงเนี่ยมันจะออกภาษาอีสานแล้วพี่น้องจะสร้างแรงน้ำเลียนแบบธรรมชาติคือปล่อยไหลเลยเนาะหน้าแล้งนี่ ถ้าจะไปรดน้ำมันก็ชุ่มแค่ ตรงโคนต้นไม้ของเราเนาะดินในสวนของเรามันจะแห้ง ดูตัวอย่างดินอยู่ข้างๆกันขนาดฝนตกไปเมื่อ3 วันก่อนเนาะ แล้วมาดูตัวอย่างดินตรงนี้มันจะชุ่ม เหมือนหน้าฝน มันก็เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นไม้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะ พี่น้องชาวสวนทุกคนทุกท่านเนาะ ผมลองสังเกตดู หน้าแล้งเนี่ยหลังจากพฤศจิกาธันวามาถึงเมษาเนี่ย ถ้าเราดูแลต้นไม้ช่วงนี้ มันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าหน้าฝนอีก เพราะว่า เราคอยใส่ใจต้นไม้ที่เรา ปลูกและวัชพืชอย่างอื่นนี่ เขาจะเจริญเติบโตไม่ทัน ก็ทำให้เป็นข้อได้เปรียบ ก็เปรียบเสมือน เราทำธุรกิจ เราทำก่อนคนอื่น ที่เขาจะลงมือทำมันก็เป็นโอกาสของต้นไม้ของเราเปรียบเหมือนกันเลย เนาะเพราะว่าพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย ต้นไม้ต่างๆมันจะเฉา น้ำดินจะแห้งจะแข็ง ก็เป็นโอกาสของสวนเราให้เจริญเติบโตงอกงามพี่น้อง ก็ปล่อยน้ำแบบนี้พี่น้องสวนมะพร้าวภาคอีสานผมไม่มีคลองร่องนะไม่มีคลองร่องผมจะปล่อยจากที่สูง ไหลลาดลงไปที่ต่ำ ก็ปล่อยอย่างนี้ประมาณสักชั่วโมง ตรงไหนต้องการน้ำให้ซึมเยอะเราก็ทำเป็นเขื่อน แต่วันนี้หญ้าจะรกๆหน่อยเนาะทำเป็นเขื่อน มันดินจะดูดเอาน้ำเข้ามา แล้วก็มาเลี้ยงต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะชุ่มแบบนี้ มันจะชุ่มเนาะแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเรา งอกงามได้ตลอดเวลา ดูต้นมะพร้าวผมเขียวเขียวแม้กระทั่งถึง ทางมะพร้าวเลยนะ ยกเว้นต้นใบที่หมดอายุแล้ว เนี่ยมันจะเขียวทางมะพร้าวเลยเนาะผมจะลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะลักษณะ เราสังเกตได้ ดูแล้วมันดีมันงามก็บอกต่อพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องด้วยครับผมถ้า เห็นคลิปถูกใจก็กดไลค์เนาะ ถ้าดูแล้วเอ๊ะมีสาระเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องเรากดแชร์แบ่งปันพี่น้อง อันนี้วันนี้คือสรุปแบบ คร่าวๆย่อๆภาพรวมการให้น้ำ ผมจะให้ลักษณะแบบนี้อย่างน้อยๆ เดือนหนึ่ง สัก4 ครั้งต้องทำแบบนี้ อย่างไม่ให้นะ จริงๆนี่เดือนหนึ่งอย่างน้อย10 ครั้ง พี่น้อง ไม่งั้นไม่ได้ต้นสวนเรามันจะแห้ง ถ้าแห้งแล้วมันฟื้นยากเนาะ ก็ พวกรากฝอย ของต้นไม้น่ะมันจะเฉาพอมันเฉาแล้วมันจะดูดซับอาหารไม่ได้เนาะมันจะทำให้ต้นแคะแกรนเนาะ เป็นสีเหลืองๆ ใบออกสีเหลืองๆเนาะ บางทีนี่สิ่งที่เห็น อย่างต้นไม้เนี่ย เป็นจุดแบบนี้พี่น้องเป็นจุดแบบนี้ มันไม่ได้ว่าเป็นโดยบังเอิญนะ ตัวนี้มันจะเกิดมาจากรากเลยแหละเกิดมาจากราก ผมก็คอยเอา ปูนขาวเนาะมาโรยตรงดิน ตรงรอบโคนหรือตรงใส่ปุ๋ยเราก็โรยผสมผสานไปหน่อยๆก็ได้เนาะเพื่อลดความเปรี้ยวของดิน ลดกรดนั่นแหละ กรดในดิน เพราะถ้ามีดินมีกรด ต้นไม้เราจะเฉาเหมือนกันคือไม่เจริญเติบโตนะเพราะว่าจะดูดซับอาหารไม่ค่อยได้เนาะ อันนี้เป็นลักษณะสังเกต แล้วก็ บอกต่อเนาะดูแล้ว ดูน่าจะเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้อง ผมจะพาเดิน ไปดูปลายน้ำที่ลงไป เนี่ยลักษณะมันมา น้ำปล่อยมา มันก็มาตรงนี้ ถ้าสมมติ มันมาตรงนี้แล้วเราอยากให้มันซึมลงตรงนี้ อยากให้ซึมลงดินตรงนี้เราก็ทำ เขื่อน นะ อยากให้ดินให้น้ำซึมลงตรงนี้เยอะเราก็ ทำเขื่อน ให้กักน้ำหน่อยหนึ่ง อย่าให้มันไหลเร็วนะแค่นี้ แล้วน้ำตรงนี้จะซึมลงดิน ถ้าเปิด อย่างนี้2 ชั่วโมงมันจะซึมไปกว้างประมาณสัก3 เมตรพี่น้อง เนาะ ก็เป็นผลดีกับต้นไม้ของเรา ลักษณะให้น้ำหน้าแล้งพี่น้อง เผื่อเป็นประโยชน์นะเอามาแชร์เพราะสังเกตได้แล้วมาบอกต่อต้นนี้ก็อยู่คูสระ เพิ่งขุดผมก็ต้องทำเขื่อนตรงนี้เสร็จแล้วน้ำมันจะซึมเข้าไปอย่างน้อย2 เมตร เลยต้นมะพร้าวไปอีก สบายเห็นไหม ก็เราจะมาถือสายยางรถหน้าแล้ง เอาไม่อยู่สวนเราเนาะอย่างนี้ผมก็ทำเป็นเขื่อน เป็นคลองเล็กๆไส้ไก่ คลองไส้ไก่มันจะไหลอ้อมอ้อมมา มันจะซึมไปหากอไผ่ด้วย ซึมไปหมดเนี่ยจะไหลไปหมด ไปสุดต้นนู้นแหละ เห็นไหม ต้นไม้ก็ได้รับ น้ำความชุ่มชื่น ตรงนี้เราก็ ข้างบนนี้ต้องฉีดน้ำ ปกติต้องฉีดน้ำพี่น้องถ้าไม่ลดน้ำนี่ ปุ๋ยตัวนี้จะแห้ง ตัวนี้ยังไม่ได้เอาหญ้ามากบ ถ้าปุ๋ยแห้ง พวก จุลินทรีย์พวกอะไรที่ย่อยสลายอยู่ในน่ะ มันจะพักตัว พอพักตัวมันจะทำให้ดินน่ะ นานกว่าจะร่วนซุยน่ะต้องให้มัน มีความชุ่มชื้นเหมาะแก่สิ่งมีชีวิตเข้าไปอาศัยอยู่ในกองปุ๋ย เพราะอาศัยตัวนั้นมาย่อยสลายพวก วัชพืชที่ตายแล้วแล้วก็จะย่อยสลายออกมากลายเป็นอาหารของต้นไม้พี่น้อง ก็สังเกตแบบนี้เนาะ ก็สังเกตได้บอกต่อครับผมถ้าเป็นประโยชน์หรือดีหรือจะ แบ่งปันพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมทุกคนทุกท่านครับผม ขอให้ประสบผลสำเร็จ ทุกท่านนะครับที่ทำสวนการเกษตรสวัสดีครับ